สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ จะเห็นได้จากโอ้ตาร่วงโรยมากเลยนะคะ ก็วันนี้ เลิกงานดึกนะคะ แล้วก็ขี้เกียจล้างหน้ามากเลย แต่ว่ากิ๊บมีวิธีหนึ่งนะคะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ประหยัดเวลานะคะในการล้างเครื่องสำอางบนใบหน้าก่อนอื่นเลยนะคะดึงขนตาก่อนอย่าตกใจกันนะ <laughs> ดึงขนตานะคะ ก็นี่เลยเขาชื่อว่า Bio Acne ตัวนี้นะคะเป็น cleansing น้ำที่ทำความสะอาดได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็สำลี ง่ายๆเลย เดี๋ยวให้ดูกันเลยว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่า นะคะตัวนี้ ก็โปะทิ้งไว้ประมาณแบบ10 วินาทีก็ได้ตัวนี้เป็น cleansing น้ำนะที่แบบ พอเช็ดหน้าเสร็จก็สามารถที่จะใช้สบู่นะคะโฟมล้างหน้าต่อได้เลย แล้ว ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติแน่นอนว่าคนแพ้ง่าย ก็สามารถที่จะใช้ได้ นี่ เห็นไหม ก่อนอันนี้ออกก่อนนี่โอเค เช็ดแบบไม่ต้องถูแรงๆนะ เพราะว่าตัวนี้นิดเดียวก็ออกแล้ว เช็ดรอบดวงตาก็ได้นะคะ นี่แป๊บเดียวเองคิ้ว เดี๋ยวล้างให้ดูเช็ดให้ดูขึ้นหน้า นะคะว่ามันเด็ดจริงๆ ตัวนี้นะคะก็ใช้เสร็จเช็ดเสร็จแล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใครที่ แพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นขนาดแบบ คือนี่อันนี้พกมาต่างจังหวัดก็ได้นะ แล้วก็คือมันจะมีเป็นฝาจุกพลาสติกนะคะ ใสๆอันนี้ห้ามทิ้งนะ เก็บไว้ นะคะ ไว้สำหรับแบบเดินทาง ก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะคะ นี่ก็ไปแล้วครึ่งหน้าเดี๋ยวให้ดูสำลีนะคะ นี่ รอบแรกรอบเดียวก็ออกมาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ให้ดูก็หลังจากที่ใช้นะคะก็คือน่าจะนุ่มแล้วก็น่าไม่ดูแบบคือสิวพวกสิวเซียนก็หายนะคะ เช็ดไปเลยเช็ดข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยใคร มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะการเช็ดด้วยสำลีเนี่ยจะทำให้หน้าเหี่ยวไม่จริงเลยนะคะ การที่เราเช็ดด้วยสำลีเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะสิ่งสกปรกมันออกมาหมดหรือยังนะคะ ดูดินี่อันนี้ไม่ใช่แบบเร็วๆเลยนะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดแบบอันนี้ถ้าเช็ดปกติก็เช็ดช้าๆเบาๆนะคะแต่นี้ก็มาเช็ดให้ดูเดี๋ยวมันอัดนานนะจ๊ะดูดิคือแบบ ไปเลยวันนี้ก็เลยต้องมาโชว์หน้าสดใช่ไหมนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Bio Acne ตัวนี้ที่มันเลิศจริงๆเป็นcleansing น้ำนะคะ ก็ดีกว่าแบบอื่นตรงที่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ไวก็เลิกงานดึกแบบนี้นะคะขี้เกียจมานั่งแบบโอ๊ยมันน่งมานวดอันนี้เช็ดปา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 ดแล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าแค่นั้นจบนะจ๊ะฝากไว้ด้วยจ้า